ผมมักจะเห็นเสมอเลยนะครับว่าบริษัทจำกัดหรือห้างหุ้นส่วนจำกัดเนี่ยหักค่าใช้จ่ายหรือหักหน้าที่จ่ายสำหรับลูกจ้างหลายๆท่านนะครับไม่เป็นจะเป็นค่าแรงค่าบริการหรือค่านายหน้านะครับหลักง่ายๆเลยนะครับถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยสูตรที่เอ่อที่เป็นบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนจะทำกันก็คือเช่นค่าได้ค่านายหน้ามา สองหมื่น เนี่ยก็จะหักไว้ สามเปอร์เซ็นต์ หรือเลวร้ายกว่านั้นนะครับก็จะเป็นค่าจ้างเป็นรายวันก็ยังจะไปหักเขาอีกนะครับบางคนได้เงินแค่ สามพัน บาทเนี่ยแล้วก็ถูกบริษัทหัก สามเปอร์เซ็นต์ และนำส่งกรมสรรพากรโดยทางบริษัทก็จะมักจะอ้างว่าคุณสามารถที่จะนำ หักหน้าที่จ่ายตรงนี้เนี่ยไปขอคืนนะครับตอนสิ้นปีซึ่งในหลักการที่ถูกต้องแล้วนะครับอย่างที่พี่นัทเคยพูดนะครับว่ากรณีที่เป็นค่าจ้างค่าค่านายหน้าค่าจ้างหรือค่าบริการของบุคคลธรรมดานะครับเราไม่ใช่หัก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เราจะหักในอัตราก็คือห้าสิบทวิประมวลรัชดากรนะครับซึ่งพูดง่ายๆว่าจะเป็นหลักการตามอัตราภาษีก้าวหน้านะครับคือหักคล้ายๆกับเงินเดือนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจำไว้นะครับว่าเป็นถ้าเป็นวงเล็บหนึ่งหรือวงเล็บสองเนี่ยการหักจะเป็นอัตราก้าวหน้าและที่สำคัญเนี่ยคุณยังสามารถก่อนที่คุณจะหักเนี่ยคุณยังสามารถที่จะนำค่าใช้จ่ายนะครับค่าใช้จ่ายในการหักนะครับนะครับก็คือในหลักการของวงเล็บหนึ่งกับวงเล็บสองจะเหมือนกันอยู่แล้วก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทแล้วคุณจะเอานำค่าลดหย่อนต่างๆเนี่ยเอามาหักได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นโดยธรรมชาติเนี่ยเวลาที่เราเนี่ยเอ่อหมายความว่าได้เงินค่าจ้างมาโดยธรรมชาติของคนที่เป็นลูกจ้างรายวันลูกจ้างที่ทำงานชั่วคราวเนี่ยโดยโดยโดยอยู่แล้วเนี่ยเงินเนี่ยจะไม่ได้เยอะนะครับหลักก็อาจจะเป็นแค่หลักพันหรือแค่หลักหมื่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคิดตามอัตราก้าวหน้าตามห้าสิบทวิเนี่ยมันจะไม่มีการถูกหักหน้าที่จ่ายโดยเด็ดขาดเลยนะครับคำนวณยังไงก็ไม่มีการถูกหักนะครับขนาดเงินเดือนเนี่ยคำนวณไปแล้วยังหักกันหลักพันเลยนะครับแล้วอยู่ดีๆคุณได้เงินเดือนได้เงินจากเขาเนี่ยเพียงแค่น้อยนิดเนี่ยคุณถูกหักเขา สามเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณก็นำส่งกรมสรรพากรเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงฝากไว้นะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยก็คือว่าถ้าใครที่อยากได้เงินเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับอยากได้เงินแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับก็สามารถที่จะส่งคลิปนี้เขาดูได้เลยนะครับว่าในหลักการที่หักที่ถูกต้องแล้วเนี่ยเราไม่ได้หักในอัตราร้อยเป็นคงที่ สามเปอร์เซ็นต์ แต่เราหักในอัตราก้าวหน้านะครับฝากไว้เป็นคลิปสั้นๆด้วยครับผม หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่นัทและทีมงานนะครับแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ